สู่ที่สุดแห่งระบบเทอร์โบแปรผัน รีดแรงดัน ทรงพลังสูงสุด ตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูง พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดเผาไหม้หมดจด ผสานความประหยัด คู่ความแรงจัดสมบูรณ์แบบ Hilux Vigo Prerunner ใหม่ 2.5 VN Turbo สัมผัสและทดลองขับ 15 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ สู่ที่สุดแห่งระบบเทอร์โบแปรผัน รีดแรงดัน ทรงพลังสูงสุด ตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูง พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดเผาไหม้หมดจด ผสานความประหยัด คู่ความแรงจัดสมบูรณ์แบบ Hilux Vigo Prerunner ใหม่ 2.5 VN Turbo สัมผัสและทดลองขับ 15 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ สู่ที่สุดแห่งระบบเทอร์โบแปรผัน รีดแรงดัน ทรงพลังสูงสุด ตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบสูง พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดเผาไหม้หมดจด ผสานความประหยัด คู่ความแรงจัดสมบูรณ์แบบ Hilux Vigo Prerunner ใหม่ 2.5 VN Turbo สัมผัสและทดลองขับ 15 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ